ถ้าเราไม่ทำรุ่นก็หัวมันก็ไม่ดก มาอยู่ในป่ามันนะคะทุกคน ที่ก็ขึ้นเนาะหญ้าเนาะเนี่ย นะคะตามร่องมัน ก็ต้องมาถอนนะคะเนี่ย ถ้าไม่ถอนนะมันจะขึ้นเยอะ นะคะ ถ้าเราไม่ทำรุ่นก็หัวมันก็ไม่ดก สวัสดีจ้า วันนี้พามาทำรุ่นมันถอนหญ้าเนาะ ถอนหญ้าจ้า วันนี้ขอปฏิบัติหน้าที่ ไปเรื่อยๆ ก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ กำลังงามเลย ถ้าทุกคนมา มาอยู่ในป่ามันนะคะทุกคน จ้า ถอนหญ้ามัน <laughs> มันกำลังงาม พอโดนฝนก็งามเอ้างาม มาอยู่ในป่ามันนะคะทุกคน ชมนะคะ บาง วันนี้ขอปฏิบัติหน้าที่ ไปเรื่อยๆ สวัสดีจ้า วันนี้พามาทำรุ่นมันถอนหญ้าเนาะ ถอนหญ้าจ้า สวัสดีจ้า วันนี้พามาทำรุ่นมัน ถอนหญ้าเนาะ ถอนหญ้าจ้า ที่ก็ขึ้นเนาะหญ้าเนาะเนี่ย นะคะ ตามร่องมัน ก็ต้องมาถอนนะคะเนี่ย ถ้าไม่ถอนนะ มันจะขึ้นเยอะ นะคะ มาอยู่ในป่ามันนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ทำรุ่นก็หัวมันก็ไม่ดก ถ้าเราไม่ทำรุ่นก็หัวมันก็ไม่ดก มาอยู่ในป่ามันนะคะทุกคน วันนี้ขอปฏิบัติหน้าที่ ไปเรื่อยๆ งามแล้วจ้า ที่ก็ขึ้นเนาะหญ้าเนาะเนี่ย นะคะ ตามร่องมัน ก็ต้องมาถอนนะคะเนี่ย ถ้าไม่ถอนนะ มันจะขึ้นเยอะ นะคะ งามแล้วจ้า มาอยู่ในป่ามันนะคะทุกคน จ้า ถอนหญ้ามัน <laughs> มันกำลังงาม พอโดนฝนก็งามเอ้างาม มาอยู่ในป่ามันนะคะทุกคน สวัสดีจ้า วันนี้พามาทำรุ่นมัน ถอนหญ้าเนาะ ถอนหญ้าจ้า มาอยู่ในป่ามันนะคะทุกคน ก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ กำลังงามเลย ถ้าทุกคนมา วันนี้ขอปฏิบัติหน้าที่ ไปเรื่อยๆ <laughs> ถอนหญ้ามัน <laughs> มันกำลังงาม พอโดนฝนก็งามเอ้างามที่ก็ขึ้นเนาะหญ้าเนาะเนี่ย นะคะตามร่องมัน ก็ต้องมาถอนนะคะเนี่ย ถ้าไม่ถอนนะมันจะขึ้นเยอะ นะคะ งามแล้วจ้า หญ้า ต้องถอนนะคะ ถ้าเราไม่ทำรุ่นก็หัวมันก็ไม่ดก เอานะคะทุกคน หญ้ามันขึ้นเนาะ ป้าติ๋มจะมาแบบให้มาถอนหญ้านี่ค่ะ เอานะคะทุกคน หญ้ามันขึ้นเนาะ ป้าติ๋มจะมาแบบให้มาถอนหญ้านี่ค่ะ มาอยู่ในป่ามันนะคะทุกคน ค่ะ ถอนหญ้ามัน <laughs> มันกำลังงาม พอโดนฝนก็งามเอ้างาม งามแล้วจ้า เอานะคะทุกคน หญ้ามันขึ้นเนาะ ป้าติ๋มจะมาแบบให้มาถอนหญ้านี่ค่ะ จ้า ถอนหญ้ามัน <laughs> มันกำลังงาม พอโดนฝนก็งามเอ้างามที่ก็ขึ้นเนาะหญ้าเนาะเนี่ย นะคะตามร่องมัน ก็ต้องมาถอนนะคะเนี่ย ถ้าไม่ถอนนะมันจะขึ้นเยอะ นะคะเอานะคะทุกคน หญ้ามันขึ้นเนาะ ป้าติ๋มจะมาแบบให้มาถอนหญ้านี่ค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้พามาทำรุ่นมันถอนหญ้าเนาะ ถอนหญ้าจ้าชมนะคะ บ้างเอานะคะทุกคน หญ้ามันขึ้นเนาะ ป้าติ๋มจะมาแบบให้มาถอนหญ้านี่ค่ะ ก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ กำลังงามเลย ถ้าทุกคนมาเอานะคะทุกคน หญ้ามันขึ้นเนาะ ป้าติ๋มจะมาให้มาถอนหญ้านี่ค่ะ อ่า ถอนหญ้ามัน <laughs> มันกำลังงาม พอโดนฝนก็งามเอางาม หญ้า ต้องถอนนะคะ หญ้า ต้องถอนนะคะ ก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ